โอเคเริ่มละ ตอนนี้ stream แล้ว stream ชั่วคราวครับผม
ส่งไปให้เพื่อนดู
ได้เลย แป๊บนึงนะครับผม ต้องไป stream กันครับผม stream มันยังไม่เริ่มเลย stream กำลัง
คุณไม่อยาก stream คุณเลยนะครับผมแต่ผมเขากดไปช่องตัวเอง
น่า stream มาแล้ว stream มาแล้ว
stream ขึ้นแล้วอะ
เดี๋ยวแชร์ก่อน โอ้ไป กลุ่มไหนวะ กลุ่ม
We are
ไหนวะ
คนรวมแล้วมีเสน่ห์เหมือนกัน
เนี่ย
ใครขอร้องนะเนี่ยใครอ่ะเขาไม่รู้จัก อะไรเนี่ย
ไอ้น้ำเปียกันไอ้น้ำเตี้ยๆนั่นน่ะ มากดไปที่ name tag กดไปที่ name tag
อันไหนรูปอะไร
name tag กดหนึ่งที เดี๋ยวเขาจะดูเอลกับแก อยู่ไหนวะครอบนี่ครับ อ่ะรับ
แล้วกด
ก็กดตรงที่คุยนั่นน่ะที่มันบอกให้คลิกอ่ะกด enter เข้าไปแล้วก็ดูตรงที่คุยอ่ะ เห็นเปล่า
รูปอะไรอ่ะ
เอ้าเขาทักไปแกเห็นไหมดูแกเห็นไหม
ทางแชทเหรอ
นั่นแหละทางแชท
อ่ะแล้วเขาต้องรับยังไง
แกก็กดคลิกเข้าไปตรงที่มันเขียนนะให้คลิกอะคลิก her เขียนนะ
คลิกตรงแชทหรือว่าคลิกตรงไหน
ก็คลิกตรงแชทเอาไปเร็ว นั่นแหละ วันนี้เราจะมาโชว์ความกากนะกันครับผม
แกมา
เดี๋ยวเขาจะโชว์ความกากให้แกดูว่าเขาจะกากแค่ไหน ถ้าไอ้กอนเขายังชนะมันเลย
ไม่พร้อมไง เฮ้ยไม่พร้อมเลยว่ามันเริ่มยังไง
ก็ตีกันเนี่ย
ตีครั้งเดียวคือจบ ครั้งเดียวคือจบครั้งเดียวคือจบ แพ้เหรอพี่อ้อ เฮ้ยขอโทษด้วย
อะไร กินแล้ว กินกับไก่ <laughs> กินกับไก่
แพ้แล้วเหรอ
โอ้ยเมาค้างเมาค้างเมาค้างฮะ
อะไรคนนั้นแพ้แล้วเหรอ ผู้หญิงชนะใช่ไหม
รู้ตีเก็บราย
ได้1 ล้านเหรอจบยัง โอ้เมื่อไหร่มันจะตายเนี่ยมันมีแอปเปิลชาเนี่ย
มันต้องให้ เกาะหมเกาะพัง
ตายเงียบ เดี๋ยวเพิ่งแป๊บนึงแป๊บ
เออได้
มา มันจะสุ่มดาบให้เราเหรอหรือว่า
หมวกแกตายแล้ว หมวกแกพังเรียบร้อย
ไม่เป็น ซี่กี่พังยัง
ยังไม่พัง
เหลือเยอะไหม
ไม่เยอะไม่เยอะเท่าไหร่ กางเกงพังแล้ว
เป็นเพลงแกเหรอ
กางเกงแกอะ อ้าว
เอ้า
อื้อหือ
จะสุ่มอะไรจะสุ่มอะไร มันจะสุ่มดาบให้เหรอหรือว่าจะสุ่มอะไรให้ มาสตรีมให้แป๊บนึง มา เล่นเล่นอีกไหมหรือเล่นไม่เกมอื่นมีคนดูไหม
มี
เออมีแต่เพื่อนใช่ไหม
เลยเรามีคนอื่นด้วยเว้ย ไอ้ครอบแกอยู่ไหนวะเนี่ย
ก็อยู่ในนี้แหละ
แล้วแกไม่กดนั่นอะ แกไม่อ๋อเนี่ยเดี๋ยวเขา
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ เขาดูสตรีมไม่อยู่มันมีสามคนเอง
เอาไปเอาไป
เล่นด้วย
เออมาดิคุณเน็ตเวิร์กไอ้กอน
ขี้เกียจ PB แล้ว PB ไอ GM แม่งแจกปืนคิดเว้ยปืนคิดแยกคู่ได้โคตรดีเลย
อ๋อคิดซูเปอร์วี
เออแล้วก็ปืนสำรองเป็นปืนกลน่ะ ปืนกลคู่
อ๋อ
รัวกล
เขาตีไม่ค่อยรัวเท่าไหร่นะครอบดูดี
โย ตอนนั้นเราพีพีกับไอ้ไตเราแค่
คือเคที่จบทำก่อนคือจบใช่ไหม
อ่อน
โอ้ยมันมีชุดเกราะสำรองอยู่
เราอ่อนให้ไปมาไหม
เอ๊ะบ่ต้อง
อ้าว
เออได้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 เดี๋ยวไปพีพีด้วย
แล้วมันขอเซิร์ฟคูเนเปอร์
เฮ้ยแต่เรื่อง
อ่าฮ่าฮ่า
ขอไอพีเซิร์ฟคูเนเปอร์
ลืมคิดเปิ้ลทอง
เออได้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 แป๊บนึง
ทอล์กเลยเอาในทอล์ก
โอ้ยเออได้เอาในท้องเอาในท้องเอาไป
เฮ้ยเขาอยากเจอก่อนอ่ะ
เอ้ยใครก็ได้ปิดเสียง YouTube หน่อยได้ไหม
เขาดูยูทูบให้แกอยู่
เอ้ยเขาดูอยู่ คนดู4 คนแล้ว เย่
มาแกมานี้กันเถอะ
แกรับคอมโบดิ
นี่เรามาแล้วเรามาแล้ว
ไหน เออกดไปที่ name tag รอเลย อ้าวเซิร์ฟค้างแล้วเนี่ย
มากดแบน name tag แล้ว
เออ แล้วก็ไปพีกับคนอื่นรอก็ได้ ตอนนี้เล่นไอ้คอมอยู่ ไอ้คอมน่าจะตายแล้ว
เอ้า
เชื่อเราเถอะ
จะดูเอลไอคอปไปก็จะปล่อย
อ๋อ ไอ้คอมมันเล่นแล้ว
เขาเดินไม่ได้เขาค้างอย่าเพิ่งแป๊บนึง ค้างอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครบอกให้ตี
เอาตกใจหมดเอา เฮ้ยเอ้ยก่อนเดินได้น้องขอบคุณขอบคุณนะน้องขอบคุณ เขาไม่เก่งทีวีอ่ะ
คอปมายังคอป ปิ้ง
จะเจอก่อนเจอกันไหมก่อน
โอ้ยก่อนโหดกว่าเราอีก อุ้ยเกตลอยบน
เราขอพีพีกับคน โอเค ถ้าคอปมาแล้วบอกด้วยเดี๋ยวเราดูเอลก่อน
โอเค โอ้ยเดี๋ยวนะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่รู้เลยว่าแกเอ้า
โอเคโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคแป๊บนึงนะคอป
อะไร หมายถึงเพิ่งดูไลฟ์ จบไปเมื่อกี้นี้
เร็วคอป
กินแล้ว ก็บอกแล้วกินกับไก่ไง
ไม่โคตรเลยอะแต่
ได้ อืม
อันนี้จบยาก
เหยียบได้เลยก่อน 2 ทุ่ม จะรอไหม
เขาไม่ให้แกใส่หมวก เฮ้ยหมวกเขาจะพังแล้วอ่ะเขาจะพังหมดทุกอย่างได้เลยเว้ย
แกต้องแพ้ในเธอนี้ไง
เฮ้ยแกยังเหลือชุดอยู่ใช่ไหมตาย
ใช่เหลือก๊อกที่สองอยู่
โอเคตายละ
เออบาย
เขาหมายถึงตายแล้ว
ว่า เอาเหรอ อ้าว เฮ้ย เราขอพีพีกับกอนหน่อยดิ อ้าว อ๋อ
ชื่อเดิมครับผม
ก้อนอยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ไง
ก่อน stream อยู่แล้วก่อน เฮ้ยแล้ว เฮ้ยไม่ใช่สมมติถ้าเขาจะเล่นกับคนอื่นเขาต้องทำยังไงอ่ะ
แกต้องออกปาร์ตี้ก่อน
แล้วก็ให้คนที่อยากอยู่ด้วย เฮ้ยทำไมมีผ้าคลุมอ่ะ แล้วหนึ่งเซิร์ฟ lag อยู่ อ๋อ ก่อน เซิร์ฟ lag
ออกจากที่แล้วก็ไปกดที่ป้ายใช่ไหมเพื่อน
ใช่ใช่
เซิร์ฟนี้ไม่เคยเล่นอ่ะ แล้วป้ายอยู่ไหนวะเพื่อน
โอ้ยทำไมไฟมันไกลจัง
ไหนป้ายอยู่ไหนไป
ฮะ
ป้ายอยู่ไหนเอ่ย
ไม่แกไปที่ดาบเหล็กอะออกจากเตี้ยก็ไปที่แอนแลง
ดาบเหล็กแล้วก็กดตรงไหนอ่ะ
อ้าวก็เลือกทีว่าจะเล่นอะไร
อ๋อมีแอปเปิลทองมีแอปเปิลน้อย เลือกแอปเปิลนี้ดีกว่า เขากดไปแล้วอ่ะต้องรอให้ไหม
อืมต้องรอคนเข้าไปเล่นด้วย โอ้ย
เคยไม่แน่จะคือยังไงนี่นะก็เอ็น เรื่องเขาไม่มีวันกลับมา ให้สิ่งที่เรื่องราวที่เองดีนะ ส่วนมากคุณจะเล่นแอปเปิลไหนอ่ะ จะเล่นแอปเปิลในชาร์จหรือเปล่า โอ้โหใช่ใช่ ทำไมเพิ่งหน้าปกแกเป็นตอนที่เรายังไม่ได้เล่นกันเลยวะใจ แกได้ตอนแน่นอนเลย เฮ้ยด่านนี้แกเล่นเขายังไม่เคยเล่นเลยนะ เฮ้ย มีคนเข้า เราเข้ามาเล่นกับเขาเลย
อุ้ยเมาส์ค้างแป๊บนึงไปเมาส์ค้าง
ไม่ต้อง ขอไปเราเสร็จยัง
อุ้ยแป๊บเมาส์ค้าง
<laughs> เมาค้าง
เขาแพ้อย่างเร็วอ่ะเขาไม่เก่ง PVP
เฮ้ยเมาส์หมุนไม่ได้
เออเมาค้าง เหมือนเราแหละ
ทำเลยไง ที่มันยิงตีตกทำไมตายข้ามไปเลย
แม่เมาส์เป็นไรไม่รู้กดไม่ได้
ตายแน่ก่อน
เดี๋ยวตาย ไปเพิ่มเสียงไมค์ ใน stream เป็นไหม
ก่อนตายแน่ก่อน ก่อนหายยัง
ไปเพิ่มเสียงใน stream หน่อยใจ
ใกล้ตายแล้วอย่าพึ่งใกล้ตายแล้ว
ได้เพิ่มแล้วเพิ่มแล้วได้ยินไหม ฮัลโหล
เนี่ยมันเดินได้อย่างเดียวหันหน้าจอไม่ได้เลยอะ
หายยัง วิววี แล้วก่อนจะเล่นยังไงล่ะเนี่ย
เออเดี๋ยวเพิ่มอีกเพิ่มอีกเพิ่มอีก
อย่าพึ่ง
เพิ่มอีก
อ๋อได้ยินไหม
เดี๋ยวเราคลิปกำลังเดิน
ได้ยังก่อน
แป๊บทำไมมัน แป๊บนึงมันมีโปรแกรมอะไรโหลดอยู่ โอ้ย
เดี๋ยวพูด
พูดแล้ว
แป๊บ แป๊บขอ
โอเคเท่านี้ได้อยู่
จะให้ตีไหมเนี่ย
เฮ้ยทำไมแกไม่ลองเพิ่มสุดเลยล่ะ อันนี้เพิ่มสุดของแกแล้วเหรอ
ไม่สุดมันดังเกินไป เชื่อเขาดิ
เออห้องนี้แหละได้ละห้องนี้เลย
ก่อนเร็วๆ
ไม่เบาเกินไปจนไม่มีเสียงอะแก
ไม่มีเสียงเหรอ
เออห้องนี้แหละเออ
เสร็จยังก่อน
ตีเลยก็ได้มาแกอะไรไม่รู้
ชนะ <laughs>
เขาเก่งกระโดดแต่เขาไม่เก่ง PVP
ชอบแล้วเนี่ย เมาเก่าก็เล่นไม่ได้
ก่อนเจอเขาไปก่อน
ไม่ได้
เรามาเล่นมินิเกม มินิเกมเบสบอลไหม
ไอ้กอนมันจะไปแล้วเด้
เราเล่นสกายกันสองคนโอเคไหม
ก่อน ฮัลโหล จะเล่นอะไรไหมเนี่ยก่อน
เล่นรอเลย
ได้
เล่นเลยดิ
มาเล่นเซิร์ฟนี้แหละเล่นสองคนนะเล่น PVP สองคน
เล่น PVP ต่อหรือว่าเล่นอะไรต่อ
แป๊บนึง
อ๋อ เมา
เขาไม่กล้าลงเรียนที่แถวเลยเขากลัวเขาแหลกมาก
ครบแกเข้าปาร์ตี้เขาดิเขาทักแกไปแล้วน่ะ เข้าปาร์ตี้เขา เข้าแล้วใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเขาจะ PVP 2-2ได้ไหมอ้าวไม่ได้อีก
เขายังไม่ได้เปิดที่
ไม่แกอยู่ตี้เขาอะ
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่
ฮะ
เอาใหม่เอาใหม่
This is a in party.
เกชวนที่ร่วมใหม่ดิ เด็กอะไร ชวนที่ร่วมใหม่ดิ
ใส่เงิน100 บาทอยู่ไหน โอ้ยมันก็นึกว่าหาย
ชวนมาดิ ไอ้
ไม่ได้ มันเชิญไม่ได้แล้ว
ทำไม
แกเข้าเออเดี๋ยวเขาเข้า PVP กับแกก็ได้ มามามา
อะไรที่ตรงเนี้ย มันไม่น่าจะเป็นที่เมา
เริ่มยังไง
เอาก็กดที่ตรงคุยนั่นไง เอาไปดิ รับมาโอเค
นี่ ไปว่าไง นายก็กดอะไรตัวมาว่าลืมกด F4 อยู่ไป
แกกด F4
เขากด F4 ได้ไง
โอ้โหพิมพ์ไปนู่นเลย
เฮ้ยสิว่าไม่ได้
เสียงใครกดอะไรวะนั่นน่ะ
มีความคนเดียวน่ะ
เขา PVP ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่เนี่ย คีย์บอร์ดก่อนพังแล้ว
เขายิ่งไม่โหดอยู่เลย พีพีเนี่ย
โอ้ยเซิร์ฟ lag ปวดมือว่ะ
กี่นาทีแล้วกี่นาทีแล้วใจ
ไม่รู้ ตาย
ตอนนี้กี่นาทีแล้ว stream ไปกี่นาทีแล้ว
stream ไป21 นาที
มาตาสุดท้ายแล้วมาเชิญมา ตามมาแล้วเล่น stream
ตาสุดท้ายใช่ไหม
เฮ้ยไม่เอาแบบเพื่อนๆกันช้านะ
เอาก็ได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาแบบเพื่อนธรรมดา
ได้ได้ได้เอาได้โอเคโอเคจัดให้
เอาแบบอื่น
เอาดี เนี่ยมันไม่ใช่คอมโบ
มันคืออะไร
มี UHC โอเค
เฮ้ยเซิร์ฟแหลกเฮ้ย ได้ยินเฮ้ยเฮ้ยเซิร์ฟแหลก ไอ้ได้ยินเขาไหม
ได้ยิน
เซิร์ฟแหลก อย่าเพิ่งตีเขาเซิร์ฟแหลกแป๊บนึง
แกก็แหลกเหมือนกันนั่นแหละ แกแหลกหรือเซิร์ฟวะ
เฮ้ย ไม่ได้หายแล้ว ตาย
หืม
ตายแมวเฮ้ย
ทีที
จี คือมาเล่นใช่ไหม โอเค เล่นเป็นสตรีมเพียงเท่านี้ ไปไป ไป
ฮะ
ปิด stream ยัง
ยัง
ไอ้ก่อนไปแล้ว
จริงอ๋อเราจะเล่นกับใครไหมเนี่ย <sighs>
ไปก่อนไอ้ก่อนมันยังอยู่ในเจอมิน่าอยู่ เจอมิน่าก็อยู่ไปแล้วบ๊ายบายเจอกัน
เออโอ้ยแสดงว่าเขาต้องปิด stream ใช่ไหมเนี่ย ลาก่อยสวัสดีครับ